เนี่ย ทำอะไร
มาเก็บ
ใช่ไหมทำอะไร
ไม้แล้วก็มาเก็บหอยทาก
อ๋อ วันนี้ฝนตกใช่ปะ อ๋อ
แดดก็ออกตรงเนี้ย
ฮะ
แดดออกเต็มไปหมดนะ
ไหนแดดออกก็เหรอ ไหนแดดหันหน้าหน้าพ่อแดดไหน แดดเหรออ๋อ อ๋อตรงนี้เหรอ เก็บใบไม้ไปให้เขาทาสเหรอ
ใช่
พี่มดล่ะพี่มดที่ไหน
หนูนู่น
อ๋อ พี่มดพี่มดก็ไม่มาพี่มดใช่ไหม
หนูนู่นอีกมาแล้วดู
เอามาแล้วมาแล้ว
เย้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 
พี่มดมาแล้วพี่มดมาแล้ว
เย้เย้
พี่มดอ่ะพี่มดแล้ว
โดนะเด้
อย่า เดินอย่าเดินใกล้มันอย่าเพิ่งเดินใกล้
โดนะเด้ ตกใจของเนี่ย
<laughs> พี่ตกใจไง พี่มดมาแล้วพี่มดมาแล้วพี่มด พี่มดตกใจ พี่มดตกใจไหมลูกอืมพี่มดที่ตกใจอ่ะ ใช่ไหม ว้าย
จะล้ม
เออ
ไอ้ดอกไม้